ใหญ่สุดได้แค่ไหนหมอ
ใหญ่สุดมันอยู่ที่ใจ เท่าไหร่ก็ได้60บวกกว่านั้นก็ได้
เอาจริงแล้วพี่หมอตั้งแต่พี่หมอฉีดมาเนี่ยมีถึงไหมครับ
ถึงครับ 70 ก็มี
โอ้
70ก็มีแต่เราทยอยเติมหลายหลายรอบเพื่อให้ทรงที่เป็น70อ่ะยังเป็นทรงกระบอกเป๊ะเหมือนกับ56 เลยแต่ว่าใหญ่ทั้งลำความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ครับ
โห อืมอืม ใช่ ความชอบจริงๆ ก็คือเอาเลือกตามความมั่นใจของตัวเองเป็นหลัก
ถูกต้องครับผมแต่ปกติผมก็จะถามว่าถ้าคุณอยากใหญ่กว่า56หรือ60ทำไมถึงอยากใหญ่กว่าบางคนก็บอกอ่ะชอบบางคนก็บอกว่าแฟนชอบต้องบอกก่อนเลยว่าฟิลเลอร์เนี่ยเป็นตัวเดียวที่เติมหัวได้ตัวอื่นเติมไม่ได้
อืม อืม ถือว่าเป็นการตอบโจทย์เรื่องของปัญหาผู้ชายได้แบบครบวงจรเหมือนกันนะพี่หมอ
ตอบโจทย์ได้ครบวงจรแล้วก็เนียนเป็นธรรมชาติพักฟื้นต่ำครับแล้วก็ความปลอดภัยสูง
ใช่ สูง
ถ้าไม่ชอบจริงๆก็ยังมียาสลายเขาออกได้
ก็เหมือน feel เราฉีดฟิลเลอร์ที่หน้าเนี่ยพี่หมอ
ใช่
ถ้าแบบมันเกิดแล้วก็สลายออกอันนี้ก็ยัง
ใช่ ใช่ครับ
มีความปลอดภัยกว่าการไปฉีดสารแปลกปลอม
โอ้ปลอดภัยกว่าเยอะครับผม
เยอะอืม